ส่วนกลับของเศษส่วนนะคะ ส่วนกลับของเศษส่วนคืออะไร เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ เศษส่วนใดคูณกับส่วนกลับของเศษส่วนนั้น ผลคูณต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งนะคะ ส่วนกลับของเศษส่วนนะคะ พิจารณา เศษสี่ส่วนเก้าคูณ เศษเก้าส่วนสี่นะคะ ก็จะเท่ากับ เศษคูณเศษส่วนคูณอะไรคะ ส่วนคูณส่วนนะคะ เศษคูณเศษก็คือสี่คูณเก้านะคะ ส่วนคูณส่วนก็คือเก้าคูณอะไรเอ่ย คูณสี่นะคะ ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย สี่คูณเก้าเท่ากับสามสิบหก เก้าคูณสี่ก็เท่ากับอะไรคะ สามสิบหกนะคะ สามสิบหกส่วนสามสิบหก นักเรียนสามารถตัดกันได้ไหมคะ ได้ค่ะ ตัดกันได้เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่งค่ะ เศษสี่ส่วนเก้าตัวสีแดงนี้นะคะ เป็นส่วนกลับของอะไรเอ่ย เศษเก้าส่วนสี่นะคะ ส่วนนักเรียนเห็นตัวสีม่วงนี้ไหมคะ เศษเก้าส่วนสี่เป็นส่วนกลับของอะไรคะ เศษสี่ส่วนเก้านั่นเองนะคะ เศษส่วนทั้งสองจำนวนที่นำมาคูณกัน มีการสลับกันระหว่างตัวเศษกับตัวอะไรคะ ตัวส่วนนะคะ เขาเรียกว่าส่วนกลับของกันและกันหรือส่วนกลับของเศษส่วนนั่นเองค่ะ ส่วนกลับของเศษส่วนข้อต่อไปนะคะ พิจารณา แปดคูณเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นำจำนวนนับแปดไปคูณกับตัวเศษก็คืออะไรคะ หนึ่ง ตัวส่วนก็คือตัวเดิมคือเลขอะไรคะ เลขแปดนะคะ แปดคูณหนึ่งก็ได้แปด แปดส่วนอะไรคะ แปดส่วนแปดสามารถตัดกันได้ไหมคะ ตัดกันได้ค่ะ พอตัดกันได้เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่งค่ะ แปดเป็นส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ ส่วนเศษหนึ่งส่วนแปดเป็นส่วนกลับของอะไรคะ แปดนะคะ เศษส่วนทั้งสองจำนวนที่นำมาคูณกันมีการสลับกันระหว่างอะไรคะ ตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ เราเรียกว่าส่วนกลับของเศษส่วนค่ะ ตัวอย่างส่วนกลับของเศษส่วนนะคะ หาส่วนกลับของเศษห้าส่วนหกค่ะ เนื่องจากเศษห้าส่วนหกตัวสีแดงนี้นะคะ ถ้าเราลองกลับการนำตัวเศษไปไปเป็นตัวส่วนนำตัวส่วนไปเป็นตัวเศษนะคะ ก็คูณกับเศษหกคูณห้านะคะ ก็จะได้หนึ่งค่ะ ตัดกันได้ไหมคะ ห้าตัดห้าก็เหลือหนึ่ง หกตัดหกได้ไหม ได้ก็เหลือหนึ่งค่ะ ดังนั้นหกส่วนห้าเป็นส่วนกลับของเศษห้าส่วนหกนั่นเองนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเศษห้าส่วนหกเป็นส่วนกลับของเศษหกส่วนห้านั่นเองค่ะ